ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ คุณหาริตาคอแห้งไหม
โอ้ยจ้องมานานแล้วค่ะ
จบมาแต่ต้นรายการนะคะนี่ท้ายรายการแล้วให้โอกาสแล้วได้ดื่มโออิชินะคะ
นอกจากจะดื่มแล้วยังได้ลุ้นอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางโออิชินะคะ ก็วันนี้ก็ยังสามารถที่จะลุ้นได้นะคะ โดยที่คุณผู้ชมนะคะที่ชอบดื่มชาเขียวเครื่องดื่มสุขภาพนะคะ ก็สามารถนอกจากดื่มเพื่อความสดชื่นแล้วก็ยังจะลุ้น
ค่ะ รวยด้วย
อ่าใช่ลุ้นได้ทุกชั่วโมงนะคะ
อ่า
โดยเปิดฝาขวดนะคะ แล้วก็ใต้ฝาเนี่ยจะมีรหัสลุ้นรวยนะคะ โดยที่กดดอกจัน สี่เก้าสี่ ตามด้วยรหัสใต้ฝา และตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ลุ้นรวยทุกๆ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ซึ่งเป็นการลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท แจกทุกๆ ห้า แจกชั่วโมงละ ห้า รางวัลนะคะ รวม สี่สิบ รางวัลนะคะ ทุก หกโมงเย็นเนี่ยก็จะมีการลุ้นรวยอีกรอบกับทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเวลาถึงเพียงแค่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ด นับถอยหลังไปเลยแค่สิบสาม
ใช่ค่ะ
วันคุณหายตาต้องกินต่างน้ำแล้วนะต้องดื่มต่างน้ำเลย
อืม
เออ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปชิงโชคได้นะคะ
เปล่าที่บ้านซื้อมาตัดตัดตัดกรอกใส่ขวดเรียบร้อยเป็น
โอ้โห นี่มืออาชีพเลยใช่ไหมคะจริงจังเลยเก็บฝาไว้
ใช่เก็บฝาไว้
ต้องเก็บไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บฝาไว้ เดี๋ยวพอเราได้รางวัลแล้วเนี่ยฝาหายเราก็ตามหาไม่เจอจะแย่เอา
ค่ะ
นะคะ บ้านคุณไหนตาอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่พระรามสองค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปปล้นเรา
<laughs>
ค่ะ เอามาส่งท้ายช่วง ไอ ที Refresh กันหน่อย ไม่รู้วันนี้ในบอมจะพาไปดูอะไรนะ
มี Application ต่างๆ ออกมาอย่างมากมาย
ค่ะ
ส่วนวันนี้ก็ไม่รู้อีกว่าจะเป็น Application อะไร เพราะว่านายบอมเขาอุบไว้
อุบไว้เหรอ โอ้แต่เขาบอกว่า
อืมให้ไปดูเอง
รู้สึกว่าจะเป็นแอปที่ควรจะต้องมีติดเครื่องนะ
อืม
เออ รู้สึกมันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะแอปอะไรนะอยากรู้แล้วใช่ไหม
อยากรู้แล้วอะ ค่ะ
ค่ะ ไปติดตามได้ในช่วงของ ไอ ที Refresh นะคะ แล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะมาแนะนำอะไรสวยๆ งามๆ ครับ อย่างผมเนี่ยชอบอะไรที่มันสวยงาม เน้นหน้าตาไว้ก่อน ผมจะแนะนำ Application หน้าตาสวยงาม เป็นการดีไซน์แบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ interface ครับ การสัมผัสต่างๆ หรือกราฟิกที่ดูดีเรียบง่ายอนาคตสุดสวย แอปแรกครับ ไปดูเลยเรียกว่าเป็นต้นแบบเลยของการพัฒนา ออกมาสักพักแล้วหลายคนอาจจะรู้จัก แต่ยังไงแล้วต้องเอามาแนะนำครับ แอปนี้ชื่อว่า Clear ครับ Clear เป็น Application To Do ที่